สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
ค่ะเต้ค่ะ
วันนี้เราจะมาเก็บอะไรคะ
ต้นเถาวัลย์
เก็บต้นทานตะวัน ดอกทานตะวัน ซึ่งตอนนี้มันเป็นเมล็ดแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวมีกรรไกรมีชามถ้วยตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถือไว้ก่อน ถือไว้ นี่เดี๋ยวพาไปดูนี่ อันนี้เป็นทานตะวันที่น้องถูกใจเขาปลูกไว้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ นี่ทานตะวันที่น้องถูกใจเขาปลูกไว้ มันก็มี เป็นเมล็ดแล้วนะคะ มันเป็นเมล็ดแล้วอย่างเงี้ย ถูกใจ เดี๋ยวเราจะตัด วันนี้มีกี่อันนะ มีอันนี้ มีอันนี้ แล้วก็มี อันนี้รู้สึกมันจะ เหมือนมันไม่โตมันตาย ไม่เอา เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ได้ยัง อันนี้รู้สึกว่า ก็น่าจะได้แล้วนะคะ อันนี้ก็อันนี้เนี่ยก็น่าจะได้แล้วเหมือนกัน มาถูกใจมาช่วยตัดหน่อย เดี๋ยวเราจะ มาตัด ดอกทานตะ
วัน
วันกันนะคะ
ตัดต้นมะเล็กค่ะ
ฮะ
ตัดต้นมะเล็ก
ตัดตรงเมล็ดนี่
ดอกไม้ทานตะวัน
อันนี้นะคะ นี่ได้แล้ว กี่ดอกแล้วเนี่ย ได้นี้ดอกนี้ ดอกอื่นมันจะ
โอ้
เอ้า อันนี้ก็รู้สึกว่าจะได้แล้วเหมือนกันค่ะอันเนี้ย
นี่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปแกะเมล็ดทานตะวันกันนะคะ
บ๊ายบาย
ไป แกะกัน
แกะเรื่องทานตะวันในกูดี
เดี๋ยว
เมื่อทานตะวัน
เราก็จะมาแกะกัน อ๋อ นี่ มันก็จะได้ นี่เป็นเมล็ดแบบนี้นะคะ เนี่ย
นี่เป็นเมล็ดแบบนี้เลย
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวแกะเมล็ด
ค่ะ
เอาเมล็ดใส่จาน
แม่มัน
เพราะนั้นเอา ดอกทานตะวันออก จากจาน
ที่แม่หนูได้แล้ว
นะ อันนี้เป็นเมล็ดทานตะวันที่น้องถูกใจเขาปลูกไว้นะคะ นี่
ใส่จาน
นี่ออกมาเยอะแยะเลย นี่ค่ะ นี่ ว้าว เดี๋ยวเอาไปคั่วนะ นี่มันจะเป็นเมล็ดป้อมๆ
นี่ค่ะ
นี่ แกะออกมาเลย เป่ามันออกลูกเป่ามันออก นั่นแหละ อุ้ยเดี๋ยวมันแตกอะลูก อ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปคั่วกัน มาไปคั่วกัน
ค่ะ
ไป
ใส่เกลือลงไป ประมาณ2 ไป 5 เมตร
เดี๋ยวค่อยใส่ ตอนนี้เราก็กำลังเอามาคั่วนะคะ คั่ว
โอ้ยให้หนูดู
อ่ะดู ให้ดู ตอนนี้เราก็ได้ เมล็ดทานตะวันแล้วนะคะถูกใจเราได้เมล็ดทานตะวันแล้วนะ เดี๋ยวแม่แกะให้นี่ก็จะเป็นเมล็ดแบบนี้ โชกอ่ะนี่ นี่เปาะพอเปาะออกมาแล้วมันก็จะแกะได้ อย่างเมล็ดอันเนี้ยมันเป็นเมล็ดอันที่มันแห้งอ่ะมันก็จะ นี่เมล็ดนี้สวยเลยนะคะนี่
นี่เมล็ดนี้ก็สวย
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
จ้า เพราะว่าอันที่มันยังมีอันสดอยู่อ่ะที่มันยัง ไม่ค่อยนี่อันนี้ก็ได้ นี่ อ่ะมาถูกใจโอเคเดี๋ยวถ้าไงขอตัวไปแทะเมล็ดทานตะวันก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย